แบบรู้สึกตื่นเต้นไหมคะเซ็กซี่อย่างนี้ไม่เคยเดินแบบ
ก็ตอนแรกอาจจะมีบ้างนิดนึงค่ะ เพราะว่าเอ่อเรายังไม่เคยแบบว่าเขาเรียกว่าไงมาในลุคนี้ แต่ว่ามันก็เป็นลุคแบบคิดอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นลุคน่ารักน่ารัก ใช่ค่ะกำลังแบบว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ
เป็นครั้งแรกที่เราเดินแบบเซ็กซี่อย่างนี้เลยค่ะ เคยเดินมาก่อนไหม
ถ้า เอ่อถ้าเป็นงานของอะไรทางนี้ยังยังยังไม่เคยเดินค่ะ อือหือ
ตัดสินใจนานไหมคะ
ก็พักหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็คือเรา เอ่อคุย detail งานก่อนว่างานมันเป็นอะไรยังไง แล้วก็คุยเรื่องชุดก่อน fitting ชุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราแบบดูชุดเป็นอันดับแรกเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือรับงานอ่ะโอเคมีงานซาบีน่าอะไรอย่างงี้นะโอเคไหมเราก็เลยเอ๊ะงานซาบีน่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่างานซาบีน่าก็คือชุดชั้นในอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะเราก็แบบโอเคงั้นถามหน่อยว่าเออชุดมันจะโป๊มากไหมหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอคุยแล้วโอเคชุดมันออกแนวน่ารักเพราะว่าของเรามันเป็นสาวลุคกลางวันด้วย อืมเราก็เลยโอเค
ใส่มาวันนี้ก็คือถูกใจไหมคะกับชุดที่เราฟุ้งฟิ้ง
มี
มันพอง
อะไร
<laughs> มันไม่โป๊เลยนะถ้าดูเนี่ยคือมันพองฟรุ้งฟริ้งมากแล้วดูแบบ <laughs> พี่โดนบังเลย
มีบ้าง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแบบโอกาสที่จะแบบถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปไม่ได้เลย
โอ้อันนั้นอันนั้นยังไม่ใช่ลุคของเราค่ะ
เออจริงๆมีติดต่อมาไหมคะ
เออยังยังไม่ได้มีขนาดนั้นอาจจะมีแค่แบบเป็นออกแนวสปอร์ตบ้างเคยเคยมีมาสักนานแล้วเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่พร้อมแล้วก็มันยังไม่ใช่
อันนี้ไม่อยากรับเลยเดี๋ยวต้องรอเวลาให้โตกว่านี้ก่อนนะคะถึงจะแบบ
ก็เอ่อ ดู limit ของเราแล้วกันเนาะว่าเรามันใส่ได้อะไรประมาณไหนอะค่ะอือหือ
สาขาขอแค่เรื่องไอจีนะคะเหมือนช่วงช่วงนี้แบบโพสต์ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนน้อยใจอะไร
ที่สะใช่น้อยใจใครหรือเปล่าคนก็มองว่าทะเลาะกับกันหรือเปล่า
เออเรื่องทะเลาะกันนี่อาจจะ เขาเรียกว่าไงอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างคือคุยกันบ้างอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงคือเหมือน อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดาค่ะแต่ว่า
ช่วงนี้เหมือนที่โพสต์
ฮะ
เหมือนบ่อยไหมคะช่วงนี้มันเป็นปัญหาบ่อยอะไรอย่างงี้ไหม
นี่คือน้อยใจจริง
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะบางทีเรา เรื่องการโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมหรือว่าการเจอแบบข้อความอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าไงโดนโดนเด็ดๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็มีโพสต์บ้างอือหือ
ส่วนใหญ่มันจะมาจากอะไรอะคะปัญหาที่เราทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเป็นฝ่าย
เอ่อหนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันหรือว่า คือเหมือนต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างบางทีเนี่ยคือบางวันก็แทบไม่ได้คุยกันเลย
ๆแต่
มี
มันมี
ว่าห่างกันจริง
น้อยใจ
ข่าวเหมือนว่าเราแบบขี้หึงมากอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าเป็น
ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
เหตุให้ทะเลาะกันบ่อย
แล้วห่างกันจริงไหมคะพี่สาปัญหานี้
ไม่ ไม่ค่ะยังปกติอยู่ค่ะอือหือ
ก็ยังไปมาหาสู่กันเหมือนเดิมหรือ
มีข่าว
คือเรื่องไปมาหาสู่เนี่ยจริงคือแทบจะไม่ได้เจอกันเลยเพียงแต่ว่าเออเหมือนบางทีเนี่ยเราไม่เข้าใจกันหรือว่ามีเรื่องที่แบบว่าไม่ถูกใจกันบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงมีเงียบ เงียบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเคลียร์กันแล้วเนี่ยก็คุยกลับมาคุยกันเหมือนเดิม
เหมือนมีข่าวถึงขั้นว่าแบบแยกกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วด้วย
โอ้ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้คำว่าคบจะเลิกได้ยังไง อืม
เหมือนห่างๆกันอะไร
ถามว่าที่สาม
คะ
ห่างๆกันเพราะงานอะไร
ก็เรื่องงานด้วยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือตัวเขาเนี่ยไม่มีเวลาเลยจริงๆแล้วก็เราก็เพิ่งแบบ เพิ่งจะมีว่างก็คือช่วงนี้เองเพราะว่าเพิ่งปิด กล้องละครเลยอะค่ะ
แสดง
สามไม่หึง
เกี่ยวกับ
ว่าเราเรา
แล้วการหึง
ละคร
ก็แอบ
ไหมคะที่สามไม่หึงแล้วการมีหึง
ก็ต่างคนหนูว่าเรียกว่าต่างคนต่างห่วงกันมากกว่าค่ะอือหือ
อินสตาแกรมเหมือนว่าเขาไม่เห็นคุณค่าเราอะไรประมาณนี้
ไม่ค่ะอัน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 นั้นอันนั้นไม่เกี่ยว
เห็นมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลย
อืมก็เอ่อขอบคุณแฟนคลับแล้วกันค่ะแต่ว่าจริงๆอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกันอือหือ
จริงๆเราน้อยใจที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ด้วยส่วนหนึ่ง
คือมันอาจจะอาจจะมีบ้างแหละเนาะแต่ว่า ไม่ไม่ใช่ว่าเข้าใจไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะอือหือ
มันเกี่ยวในช่วงที่เขาแบบโหมงานละครเวทีไปก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยเป็นช่วงเป็นช่วงนั้นด้วยหรือเปล่า
ปกติเนี่ยเวลาเขาเล่นละครเวทีก็จะเป็นจะเป็นแบบเนี้ยอยู่แล้วคือไม่มีเวลาคุยกันเพราะว่าเวลาเข้าเขาเรียกว่าอะไรเข้าโรงละครเนี่ยก็เข้าตั้งแต่บ่าย
อืม อืม
แต่เราอะทำงานเวลาเราทำงานกองละครเราจะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเสร็จดึกแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็คือจะแบบเสร็จหลังเราไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะไม่มีเวลาให้กัน
มันเป็น มันเป็นช่วงหลักเลยไหมที่แบบทำให้เรามีปัญหาคือช่วงนั้นเลยหรือเปล่า
ก็อาจจะมีอาจจะมีปัญหาช่วงนั้นนะคะอือหือ
มันมีแบบอีกข่าวหนึ่งว่าเฮ้ยเราแบบหึงกับอ่าน้องจี๊บที่เล่นคู่กับพี่การอะไรเงี้ยในละครก็เลยเป็นปัญหา
อือหือ อืมไม่ค่ะไม่
เออเออ
คือเรื่องเรื่องงานเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ยุ่งเรื่องงานของเขาคือจะแยกกันอยู่แล้วค่ะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม การแบบ
การร่วมการร่วมงานใครเราก็ไม่เคยหึงไม่เคยแบบมีปัญหา
ไม่ค่ะไม่ไม่เรารู้อยู่แล้วค่ะว่าแบบเออการทำงานมันเป็นไงเพราะว่าอย่างปกติเราร่วมงานในละครเราก็จะต้องมีฉากกุ๊กกิ๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมอยู่แล้ว
แสดงว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน
ก็อาจจะมีตรงนั้นบ้างค่ะ
จะมีหาเวลามาเจอกันไหมคะเพื่อความเข้าใจกัน
ตอนนี้ก็ยังเลยคือออกจากโรงละครก็เข้ามหาลัย <laughs> ตัวเขานะเข้ามหาลัยแต่ว่าตัวเราตอนช่วงนี้ก็เหมือนมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะพี่สาในพันทิปค่ะมันมีกระแสว่าเออกระแสวิจารณ์ว่าการแสดงของพี่สายังแบบไม่พัฒนาไปมากกว่านี้
ค่ะ อือหือ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะรับทราบ
ก็ปกติเราก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะคะแล้วก็เรียกว่าค่อย คือไม่คอยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะคือเราเรารับฟังทุกคำแบบติคำชมอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
แล้วได้มีโอกาสเข้าไปอ่านดูตามกระทู้จริงไหม
อือหือ ไม่ไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะอันนี้จริง
แล้วมีคนบอกอยากให้พี่สารับบทบาทที่โตที่เปลี่ยนแนวไปอย่างเงี้ย
ๆอือหือ เออจริงๆเรื่องละครเนี่ยหนูจะรับตามผู้ใหญ่อะค่ะคือเราเราไม่ได้เลือกบทอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ให้มาเราก็เล่นแต่ว่าเอ่อ แต่ละบทคือที่ได้มันก็ค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันอยู่แล้ว
ส่วนอยากรับบทแบบที่มัน
น้อยไหมคะ
ค่ะ
น้อยน้อยใจไหมคะที่คนมองแบบนี้
ก็ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่คือทุกความคิดเห็นนะเรารับฟังอยู่แล้วค่ะแล้วก็คอยแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคือมีอะไรก็แบบว่าติชมได้ค่ะ
มีจะเรียนในการแสดงเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็มีค่ะมีค่ะมีอยู่แล้วค่ะ
อยากจะพลิกบทบาทไหมคะที่สามโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูตามความเหมาะสมของบทแล้วกันเนาะ
อยากเป็นนางร้ายไหมคะพลิกบทบาทแบบว่าสร้างแบบว่ากระแสใหม่เลยอะไร
อือหือ ก็ดูแล้วแต่บทแล้วกันค่ะว่ามันเป็นยังไงคือหนูว่าจริงๆนางเอกนางร้ายหรือตัวละครไหนถ้าแบบ คือทุกตัวมีความสำคัญของเรื่องอะไรเงี้ยใครๆก็อยากเล่น